สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายการค้นหนังสือในตู้ podcast ที่ ไม่ได้มารีวิวหนังสือแต่จะมา เมาท์มอยเกี่ยวกับหนังสือที่เราอ่านนะคะ วันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายของ part หนังสือ orntheway เนาะ EP ที่ 5 ซึ่งเราจะมา สรุปกันแบบสั้นๆ เพราะว่า เราต้องใช้ความจำในเครื่องให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ออนกับตาหวานไปเที่ยวกันแบบจุใจมากตั้งแต่ มิลาน เวโรนา ฟลอเรนซ์แล้ว ที่สุดท้าย เมืองที่ 4 ซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายแล้วของทริปนี้ก็คือ เมืองหลวงของอิตาลีอย่างกรุงโรม ซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยก็ ท่องเที่ยวกันมาแบบจุใจแบบสะใจมากตั้งแต่เครื่อง landing มาที่อิตาลีแล้วเนาะที่มิลาน แล้วก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ตั้งแต่มหาวิหารดูโอโม ไปเมือง เวโรนาที่เป็นสถานที่ที่ อยู่ในฉากของละคร บทละครของโรมิโอแอนด์จูเลียตแล้วก็ไปฟลอเรนซ์ ไปช้อปปิ้งกันแบบกระจุยกระจายแบบ อย่างบ้าคลั่ง จนสุดท้าย เมืองสุดท้ายแลนด์มาร์คสุดท้ายคือกรุงโรมประเทศอิตาลี ซึ่ง ออนกับตาหวานเนี่ยเขาก็ไปสถานที่ต่างๆเนาะอย่าง บันไดสเปนที่เขาบอกว่า เป็นบันไดที่ขั้นบันไดยาวและกว้างที่สุดในยุโรป ซึ่ง ถ้าใครเคยดูหนัง เรื่องอะไรนะ The Man from Uncle อ่ะ ของกายริชชี่อ่ะ เขาจะมีฉากหนึ่งที่เขาถ่ายทำกันที่บันไดสเปนนั่นแหละ นั่นแหละ คือถ้าใครนึกไม่ออกก็ลอง search ใน Google ดู แล้วก็ จากไปบันไดสเปนเสร็จปุ๊บก็ไปน้ำพุเทเลวี ซึ่งเป็นน้ำพุที่แบบสวยมาก มีชื่อเสียงมากในกรุงโรม ขนาดของมันก็มีความสูงประมาณ 25 เมตร และกว้างเกือบอีก 20 เมตร แล้วก็เป็น น้ำพุที่เขาใช้ ความเป็นศิลปะแบบบาโรกมาออกแบบตกแต่ง ออกแบบตกแต่งแบบสไตล์ศิลปะแบบบาโรก แล้วมันจะมีธรรมเนียมที่แบบ ใครที่มาแถวน้ำพุเทเลวีก็ต้องทำเป็นเหมือนกับ ธรรมเนียมประจำถิ่นอ่ะ ก็คือ เขาต้องให้ยืนหลังให้กับน้ำพุ แล้วใช้มือขวาโยนเหรียญข้ามไหล่ซ้ายไป ซึ่ง ทำไปทำไมอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อารมณ์ feel เหมือนกับ โยนเหรียญ ให้ตกไปในบ่อเต่าบ่อจระเข้ของบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะซึ่งเราก็คิดแบบ เอ๊ะทำไปทำไมวะ ทำแล้วได้อะไร ขึ้นมาแต่ใครๆเขาก็ทำกัน แต่ว่าไอ้เรื่องน้ำพุเทเลวีกับ ไอ้โยนเหรียญลงในบ่อเต่าเนี่ย มันแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าการโยนเหรียญในบ่อเต่าหรือบ่อจระเข้มันอันตรายสำหรับสัตว์ไงแต่ การโยนเหรียญข้ามไหล่ซ้ายโดยใช้มือขวาของน้ำพุเทเลวีอ่ะ มัน ไม่มีสัตว์นะ แต่ มันจะมีคนที่ แอบลักลอบเข้าไปเก็บเหรียญ <laughs> แทนแต่จริงๆแล้วมันก็ ในส่วนความคิดเห็นเรานะ ถ้าเราไปที่น้ำพุหรือว่าที่ไหนสักแห่งที่ไหนก็ตามอ่ะ แล้วก็ไม่อยากจะโยนเหรียญ ลงไปในบ่อต่างๆ เพราะว่าเสียดายตังค่ะ เฮ้ยก็แบบเศรษฐกิจช่วงนี้ มันแย่ไงแล้วรัฐบาลก็แบบ เนาะรู้ๆกันอยู่ รู้สึกว่า เก็บเหรียญเอาไว้ใช้จ่ายดีกว่า เก็บเหรียญเอาไว้ดูแลตัวเองดีกว่า นั่นแหละ ก็ ต่อไปพอไปน้ำพุเทเลวีปุ๊บ ก็ไปโคลอสเซียม เยี่ยมชม บรรยากาศ สไตล์แบบ อารยธรรมเศษซากอารยธรรมเก่าแก่ของยุคกรุงโรมแล้วก็ วันต่อมาก็ ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ จบ นี่คือบทสุดท้าย quote นี่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเนาะเพราะว่า อยากเก็บไว้ให้ทุกคนได้ อ่านเอาเอง ราคาก็300กว่าบาทเอง แต่ถ้ามีส่วนลดก็น่าจะซื้อได้นะ ส่วนลดถ้ามีส่วนลดก็ดีเช่นกันก็ดีจะได้ประหยัดตังค์ด้วย ก็ซื้อเลยอ่ะ ก็แนะนำว่า ซื้อเลยไหมก็ถ้าชอบแบบสไตล์แบบการเล่าเรื่อง ก็ลองดูลองอ่านดู ในเว็บก็มีขาย นะรู้สึก มี Shopee ด้วยมั้ง เห็นแวบๆใน Shopee ด้วย น่า จะมีโค้ดส่วนลดให้ มั้งไม่แน่ใจอ่ะ นั่นแหละ คือ ถ้าถามว่าสิ่งที่เราประทับใจที่สุดเนี่ย ในเล่มหนังสือเนี่ย มันมีเยอะนะสำหรับเรา แต่ว่า ในบรรดาหน้าหนังสือทั้งหมดทั้งมวลที่เราชอบ ในหนังสือเล่มนี้ชอบมากที่สุดก็คือ หน้านี้ค่ะ แต่ จะบ้าหรือไงคุณพี่ เอาในเนื้อหาสิโว้ย ในหนังสือสิโว้ยไม่ใช่ในรูปอ๋อโทษลืมไปอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว คือ ชอบช่วงต้นของหนังสือช่วงบทของหนังสือที่แบบ ที่เราเล่าไปใน EP 1อ่ะ นั่นแหละ ชอบเพราะว่า มันตรงกับ ความคิดของเราพอดีมันตรงกับ สถานการณ์ที่เรารู้สึก เวลารู้สึกอึดอัดเวลาที่เราชอบอะไรสักอย่างชอบกิจกรรมอะไรสักอย่างแต่มันไม่เหมือน ชาวบ้านชาวเมืองอ่ะ เราก็มีความรู้สึกแบบแวบนึงที่แบบ มัน ทำไมไม่เหมือนความชอบของเราทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นวะแบบ คือบางทีเราก็รู้สึกไม่มั่นใจในความชอบของตัวเองไง เพราะว่าคนอื่นเขาแบบไม่ได้ชอบเหมือนเราไง แต่พออ่าน โค้ดในที่เราเล่าไปใน EP 1อ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น และเรารู้สึก โอเคกับ ความชอบของเราถึงแม้ว่าอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านแต่ มันก็คือ สิทธิส่วนบุคคลที่เรา ชอบอ่ะเราชอบแล้วไงอ่ะ แล้วคุณจะมายุ่งอะไรกับความชอบของเราประมาณเนี้ย นั่นแหละ คือ EP นี้ขอพูดตามตรงนะ ลำบากใจนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้อัดมานานแล้วไงประมาณอาทิตย์กว่าเพราะว่าลืม แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ก็มาอัดอีกครั้งนึง อย่าลืมนะคะก็ อย่าลืมติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราเนาะ inkkthistoryline เดี๋ยวสัญญาว่าจะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะทำไปเรื่อยๆ คือไม่ถ้าไม่มีใครฟังเราจะฟังกันเองค่ะ <laughs> แต่ว่าช่วยกันฟังหน่อยเนาะแบบเพราะว่า เราเอง ก็มาใหม่เนาะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ หรอ ใช่ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นี่แหละ เดี๋ยว อนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่มันหลากหลายมากขึ้น เนาะ ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็ อย่าลืมเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้ เราจะมี podcast สองรายการ คือแค่ podcast ที่เราทำอยู่เนี่ยก็แทบจะไม่รอดแล้วนะ อันนี้กล้าที่จะงอกออกมาอีก2รายการแต่ไม่รู้ว่าจะได้ออนแอร์เมื่อไหร่แต่ว่า2รายการที่เราจะทำเนี่ยล่าสุดเนี่ย ก็เริ่ม EP แรกก็เดือนนี้แหละแต่ หาเวลาลงก่อน สำหรับ ทุกคนนะคะก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเนาะ ที่ติดตามกันมาฟังบ้างไม่ฟังบ้างฟังแป๊บเดียวบ้างหรือฟังจนจบ ก็ขอบคุณทุกๆคนเนาะ ก็ ถ้าชอบ กด Subscribe ด้วย ยอดวิวจะได้ ตามที่ YouTube กำหนดเนาะพื้นฐาน 4,000 ชั่วโมงกับอีก 1,000 Subscriber คือเอาจริงๆนะคืออยากหารายได้จาก YouTube นี่แหละก็เลยมาทำเพราะว่า มันไม่มีงานให้เราทำไง หางานสมัยนี้มันยากเนาะ ก็เลย นั่นแหละ ก็ทำไปแบบ ง่ายๆเนาะ ง่ายๆง่ายๆอ่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะก็วันนี้ ขอลาไปก่อนเนาะ podcast ค้นหนังสือในตู้ขอลาไปก่อน เดี๋ยว EP ต่อไป EP ถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มใหม่ บอกสปอยก่อนสปอยแป๊บนึง ก็คือเรื่องเล่าจากยอดภูเขาน้ำแข็งนะคะ ของ คุณดาวเดียวดายที่ ที่เขียนเล่มนี้นะคะอ๋อ อย่าลืมไป ก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์แซลมอนที่เปิดโอกาสให้ คามิของดิฉันได้ มีโอกาสโชว์ฝีมือในการเขียนหนังสือนะคะและเราก็คาดหวังว่า ออนจะเขียนเล่ม ที่2จนจบนะคะเพราะว่า อยากซื้อมาก อยากซื้อมาอ่านเพราะว่าชอบที่เห็นคามิตัวเองอ่านเขียนหนังสือเนาะ ค่ะก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ วันนี้ก็ ไปแล้วจริงๆค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ